ครับบัวขา
อ่ะเห็นไป birthday กิฟด้วย
อ่าใช่ครับใน
จี
อินสตาแกรมครับ
อ่าอ่าเป็นไงบ้างคะไป
ฮะ
ลงไปทานข้าวหรืออะไรยังไง
อ่าก็เมื่อเมื่อล่าสุดที่ที่พี่กิฟลงในอินสตาแกรมก็พาไปทานข้าวมาครับเพราะว่าบูมเพิ่งว่างฮะ ก็ก็เลยพาไปทานข้าวปกติไม่มีอะไรครับ ก็ birthday ย้อนหลังครับพาไปทานข้าวมื้อเย็น
มีของขวัญอะไรพิเศษให้ไหมคะ
ไม่ได้มีฮะไม่ได้ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษครับ ปกติบูมไม่ค่อย
ช่อดอกดอกไม้เนี่ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับก็พาไปทานข้าวปกติ
ตายแล้ว
<laughs> ก็ปกติบูมก็ไม่ค่อยได้ซื้อของขวัญให้ผู้หญิงไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วมีแค่
ไม่ใช่
ที่เคยซื้อก็มีคุณแม่กับน้องสาว
ทานข้าวที่เยาวราชอีกไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ครับก็เป็นร้านข้าวแถวบ้านครับ
ไปกันสองคน
ใช่ครับสองคนนะแต่ว่าทานข้าวปกติไม่มีอะไร
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ก็คนเยอะดีครับ
อืม
อย่างนี้เรียกว่าความสัมพันธ์อ่า
เป็นเป็นการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมนะ
ก็ปกติเนาะก็เหมือนเดิมครับก็ยังเหมือนเดิมฮะเพราะปกติก็ทานข้าวกันบ่อยมื้อนี้ก็ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ ก็อาจจะพิเศษกว่าหน่อยเพราะว่าเนื่องในวันเกิดใช่ครับ
เห็นมีหวาน
ของขวัญของเปิด
เขา
อืม
อะไร
มีบอกไหมคะอยากได้ของขวัญ
ก็ไม่ได้พูดอะไรก็ก็เคยทำถามว่าอยากได้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ก็ไม่ได้อยากได้อะไร
เออแล้วเออเราไม่มีแบบเซอร์ไพรส์อะไรบ้างเหรอ
อ่า
อ๋อไม่ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เท่าคนอื่นป่ะ
เป็นการ birthday เขาปีแรกใช่ไหม
เดี๋ยวมากกว่าคนอื่น
birthday ปีแรก
เอ่อ น่าจะปีนี้ปีแรกใช่ครับปีนี้ปีแรกเพิ่งรู้จักกัน
เห็นมีหวานคอมเมนต์ใต้ภาพว่าอยากไปรับทุกวันอะไร
หกปี อ๋อ <laughs> ก็เขาเขียนว่า ก็ก็เขียนแกล้งๆธรรมดาแหละว่าถ้าอยากไปทานบ่อยๆก็เกิดบ่อยๆนะอะไรอย่างนี้แซวๆกันนะ
เป็นไงบ้าง
มันมันก็ดีไปเรื่อยๆครับก็ก็ดีไปเรื่อยๆ
หรือว่าที่ไม่มีของขวัญให้ไม่มีดอกไม้เพราะกลัวตอกย้ำกระแสแบบว่าเราสองคนหรือเปล่าครับ
ก็ไว้ถ้าถ้าถ้าพิเศษก็คงซื้อให้ครับแต่
พิเศษนี่ต้องในเอ่อ
แฟน
ก็คงเป็นแฟนมั้งฮะเพราะว่าเพื่อนคนอื่นวันเกิดบูมก็ไม่ค่อยได้ให้อะไรอ่ะก็อย่างมากก็ไปปาร์ตี้กันไปทานข้าวด้วยกัน
อ่า
ตอนนี้ยังไม่เรียกว่าแฟนหรอแฟน
ไม่ครับยังครับถ้าถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวบูมบอกเลย
รอ รอรอเมื่อไหร่คะ
รอเมื่อไหร่ครับรอบูมดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้น้องสาวเรียนจบ คุณพ่อคุณแม่สบาย
กิฟกิฟเขาจะรอไหม
แต่ไปไป ไปกัน
อันนี้เหมือนแบบจะแต่งงานเลยนะ
<laughs> จริง
ไป
อืม
ๆก็
ไปกันสองคนคนก็มองว่า
คำว่าแฟนของเรานี่หมายถึงว่าจะต้องแต่งงานเลยด้วยหรือเปล่าก็เลยเหมือน
เป็นแฟนกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยยังไม่เรียก
เดียวเลย
ผมว่าผมก็อายุยี่สิบสี่แล้วอะมันมันมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อ่า
ถึงเป็นเด็กใหม่จริงๆแต่ว่ามันมันก็ดูเยอะแล้วแล้วถ้าถ้าจะมีแฟนอะมันถ้ามาคบเล่นๆผมว่า
ก็คือ
มันมันมันไม่สนุกทั้งสองข้างใช่ครับก็รอ
ศึกษาดูใจ
รอตัวเองพร้อมแล้วก็รอมีแฟนแล้วก็ให้มันจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
ป้า ป้าอย่า
ณตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่
ป้ามี
สนิทและ
ใจ อะไร
เออ
ใช่เอ
รู้ใจศึกษา
่ อ ไม่ถึงกับศึกษามั้งครับ
อือหือ
คือตอนนี้มันทุกอย่างมันโอเคแล้วอ่ะใช่เหมือนที่บูมเคยบอกว่า
สนิทที่สุด
เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งถ้าบูมพร้อมทุกอย่างแล้วเดี๋ยวถ้ามานั่งคุยกันถ้ามันโอเคมัน พัฒนาแล้วมันดีก็ก็เป็นแฟนกันแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันต่อแล้วมันโอเคมันดีกว่าก็จะเป็นเพื่อนกันต่อไปครับ
แต่ก็สนิทแค่คนเดียวไม่มี
มีผู้หญิงครับอ๋อเยอะฮะ
มีสาวที่เล็งไว้อยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ผมว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะ
มีสาวที่เล็งไว้อยู่แล้วหรือเปล่า
เอ่อไม่มียังยังครับยังไม่มี
ยัง
ก็เรียกว่าดูคนเดียว ก็สนิทกับคนนี้คนเดียวตอนนี้
เอ่อก็มีก็ก็มีพี่อ่ามีพี่เดือนอีกคนนึงใช่คือที่อยู่ในแก๊งเดียวกันครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่มหาลัยอะไรบ้างเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน